สบายดีเนาะมื่อนี้เราชิมาวหลักการกันป้องกันพยาธิโควิด19เนาะคือโควิด19นี่มันเป็นอันพยาธิที่อันตรายต่อชีวิตเท่าอีกเนาะเพราะว่าถ้าเราบ่ป้องกันบ่ระวังก็จะเห็นให้เฮานี้ติดพยาธิได้ง่ายเนาะการป้องกันพยาธิโควิดก็คือ ก่อนห้าสเออกจากเพือนหรือไปสถานที่ต่างๆที่มีคนชุมนุมหรือเขตอันจุดเสี่ยงห้ากก็ซพกแมสหรือพาปากนี้ติโส่ไปนําเนาะเพราะว่ามันจะช่วยในการป้องกันเสื้อด่างเก่านั้นและยังมีเจียวล้างมือเพราะว่าห้าไป สัมผัสสิ่งของที่คนอื่นจับบ่ายมันก็มีพยะธิอยู่ในนั้นก็เขาก็สามารถเอาเจลล้างมือนั้นล้างเพื่อฆ่าหรดอพ่นทุเราแบคทีเตรียนั้นให้จากลบมีอย่างไรนอก,กมีจตกพระบอกก็คือพยาธินี้มันเป็นอันตรายก็เขาก็สามารถ ป้องกันได้ก็คือทั้งมีแมสมีเจลล้างมือพกติตัวไปนําเนาะและยังมีอันซาวัคซีนเนาะเพราะว่าทางแพทย์เพิ่นก็ได้มีการซาวัคซีนว่าเฮาสะดวกเฮาก็ไปซักได้ตามเขตที่เพิ่นนั้นเพิ่นจัดไว้ให้ไปซักเนาะ ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍກະເບິດພຽງເທົ່ານີ້ເນ